นะคือคนทั่วไปจะยอมรับได้ยาก นะแต่ถ้าคนมีสติปัญญาท่านพูดแค่ประโยคเดียวนะเห็นตามท่านเลย นะเหมือนพราหมณ์กำลัง อาบน้ำที่แม่น้ำคงคา นะพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเจอก็เลยถามว่า ท่านทำอะไรอยู่ท่านพราหมณ์ ผมกำลังอาบน้ำ ที่แม่น้ำคงคา ความเชื่อของตระกูลผมเชื่อว่าเห็นไหม การอาบน้ำตอนเห็นไหม การอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเนี่ยคือช่วยชำระล้างบาป นะ เราทำชั่วอะไรมาเรามาอธิษฐานล้างบาปด้วยการอาบน้ำ นะ ท่านก็เลยถามว่าท่านว่าบาปนี่อยู่ที่กายหรืออยู่ที่ใจ นะบาปอยู่ที่กายหรืออยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจ เราอาบกาย แล้วใจเราจะบริสุทธิ์ได้ไหม ถ้ามีหม้อใบหนึ่ง เราล้างแต่ภายนอก ข้างในไม่ได้ล้างเราจะเรียกว่าหม้อนั้นสะอาดได้ไหม ไม่ได้อีกนะ ถ้าเราหมายเอาการอาบน้ำ แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์ สัตว์ที่มันแช่อยู่ในน้ำนี้มันจะไม่ประเสริฐยิ่งกว่ามนุษย์พวกเราอีกหรืออย่างนั้น คือได้ยินได้ฟังก็กระจ่างเลยอ๋อใช่เลย นะ ตระกูลของท่านไม่ได้รู้เลยไม่ได้รู้ทางแห่งการชำระบาปเลย นะ ความเชื่อ กับความจริง มันต่างกัน สิ่งที่เราเชื่อถ้าเป็นความเชื่อที่ผิดจากความจริงนั้น มันย่อมให้โทษ เมื่อเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้ว ตะวันตกแล้วเราบอกว่านี่คือทิศเหนือ ท่านคิดว่าความเชื่อนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ไหม เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย นะ มาเถิดท่านมาอาบน้ำในพระธรรมวินัยนี้นะ เรียนรู้ในการ ลอยบาปละบาปอกุศลที่เราเคยเข้าใจผิดเห็นไหม เรียนรู้ในการประพฤติพรหมจรรย์ในการเจริญสติสมาธิชำระความเห็นผิด มาเถิดท่านพราหมณ์ มาชำระ นะบาปในพระธรรมวินัยนี้เถิดนะบัณฑิตย่อมสรรเสริญ นะเพราะเป็นทาง นะที่ไม่เป็นโทษเลย ทางนี้ ก้มกราบพระพุทธเจ้าตรงนั้นเลยนะที่ขณะอาบน้ำเลยนะ คือคนที่มีกำลังสติปัญญาเนี่ยเพียงแค่ได้ยินได้ฟังก็เกิดความกระจ่างแจ้งเลย โอ้เหมือนคนที่แบบ หงายของที่กำลังที่คว่ำอยู่ เหมือนจุดประทีปในที่มืด เหมือนบอกทางแก่คนที่กำลังหลงทาง นะ ธรรมะแต่ถ้าไปพูดผิดคนก็เห็นไหม ถ้าเราไม่รู้ตัวเองใช่ไหมเราก็ไม่รู้คนอื่น นะ เมื่อเราพูดไปมันก็เป็นโทษได้เหมือนกัน นะ มันต้องเกิดจากเหตุท่านว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุพระศาสดา นะทรงแสดงธรรมทั้งหลายเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดง เหตุแห่งธรรมนั้นและความดับไปของเหตุแห่งธรรมนั้น นะเป็นคำสอนของพระมหาสมณะ นะ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทุกอย่าง